สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเครื่องดื่มเย็นๆดับร้อนนะคะ ทั้งอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ เฉาก๊วยน้ำเชื่อมใส่น้ำแข็งค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้ประโยชน์ของเฉาก๊วยกันก่อนค่ะ เฉาก๊วยจะลดอุณหภูมิในร่างกาย เฉาก๊วยมีคุณสมบัติเย็นค่ะ ช่วยดับร้อนแล้วก็ทำให้ร่างกายเราสดชื่น ช่วยย่อยอาหารนะคะ มีเส้นใยอาหารช่วยในระบบย่อยอาหารแล้วก็ลดอาการท้องผูกด้วยค่ะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด บางงานวิจัยพบว่าเฉาก๊วยอาจจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แคลอรี่ต่ำ เฉาก๊วยมีพลังงานต่ำ เหมาะกับคนที่ควบคุมน้ำหนัก ช่วยลดอาการอักเสบ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่อาจช่วยลดการอักเสบในร่างกาย เฉาก๊วยเป็นน้ำเชื่อมใส่น้ำแข็ง เป็นเครื่องดื่มที่ทำง่ายสดชื่น แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพ หากต้องการให้สุขภาพดีขึ้นก็อาจจะลดปริมาณน้ำตาลหรือใส่นมสดลงมาแทนที่น้ำเชื่อมก็ได้ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยากนะคะ ซื้อเฉาก๊วยมานะคะ เอาแบบก้อนหรือว่าแบบสำเร็จรูปมาเลยก็ได้ ใช้ 200 กรัม น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะ 100 กรัม น้ำเปล่า 200 มิลลิลิตร ใบเตยจะเพิ่มความหอมนะคะ สัก 2 ใบ น้ำแข็งบดหรือก้อนก็ได้ตามชอบค่ะ วิธีทำนะคะ ทำน้ำเชื่อมก่อนค่ะ นำหม้อใส่น้ำเปล่านะคะ ตั้งไฟกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปคนให้ละลาย ใส่ใบเตยมัดเป็นปมลงไปต้มจนเดือด มีกลิ่นหอม จากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็พักให้เย็น เตรียมเฉาก๊วยหั่นเป็นก้อนหรือว่าจะเป็นเต๋าเป็นเส้นแล้วแต่ชอบนะคะ การตักเสิร์ฟนะคะ ก็ใส่น้ำแข็งลงไปในถ้วย ตามด้วยเฉาก๊วยที่หั่นไว้ แล้วก็ราดด้วยน้ำเชื่อมที่เตรียมไว้ เท่านี้เองค่ะ ก็พร้อมที่จะดื่มหรือว่ารับประทานได้เลยค่ะ จะเพิ่มนมสดหรือว่าน้ำตาลทรายแดงเติมก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่จะชอบค่ะ ลองทำตามดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแล้วก็ทำง่ายสุดๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ